ราศีตุลครับเป็นราศีที่ช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกาจนถึงวันที่ 28 พฤศจิกาดาวศุกร์มาสถิต เจ้าเรือนของตัวเองและมาเป็นเกษตราธิบดีเป็นดาวแห่งความสุข ความเจริญ งอกงามไพบูลย์การเงินความรัก มั่นคงในดวงชะตาชีวิตช่วงนี้คนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยถือเป็นช่วงโอกาสดีในดวงชะตาชีวิตและสิ่งสำคัญอยากทำอะไร อยากคิดอะไรลงทุนอะไรช่วงนี้เป็นช่วงสั้นๆที่ท่านจะสามารถไฟฟ้าได้เป็นมงคลครับ โดยเฉพาะการลงทุนธุรกิจความสวยความงามเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของดาวดวงนี้สิ่งเหล่านี้ เป็นพลังบวกของคนที่เกิดในราศีตุลช่วงนี้ดังนั้นในช่วงตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกาจนถึงวันที่ 28 พฤศจิกาเนี่ยเป็นโอกาสที่เป็นมงคลกับในดวงชะตาชีวิตและที่สำคัญปัญหาสุขภาพต้องดูแลเรื่องของ อาหารการกินรูปลักษณ์หน้าตานี่คนดาวศุกร์เป็นคนซีเรียสมากขับบุคลิกลักษณะต้องดูดีไว้ ต้องสวยไว้ต้องเท่ไว้นี่คือนิสัยของคนที่เกิดในราศีตุลดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องดูแลตัวเองนะครับแล้วสุดท้าย ก็หาโอกาสมาไหว้ขอพรนะครับหมอหัวท้อหรือองค์พระไภสัชคุรุพุทธเจ้าก็ได้ให้เรามีสุขภาพแข็งแรงมั่นคงชีวิตของท่านจะไร้เรื่องอุปสรรคใดๆเลยขอให้คนที่เกิดในราศีตุลทุกรอบมีความสุขความเจริญความมั่นคงในดวงชะตานี้ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกาจนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ความโชคดีเป็นของท่านครับ